ดำเนินการยังไง
ครับขอเรียนอย่างนี้ครับภายใต้ข้อสั่งการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับท่านโชตินรินทร์เกิดสมนะครับซึ่งให้ความสำคัญในพื้นที่ร่องน้ำสาธารณะที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพยากรด้วยนะครับโดยมีขั้นตอนในการดำเนินการทั้งหมด7ขั้นตอนนะครับก็ ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้เป็นขั้นตอนที่6นะครับขออนุญาตนำ ในขั้นตอนแรกก็คือการสร้างการรับรู้นะครับการจัดทำแผนที่การจัดทำรายชื่อนะครับการพูดจาหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกันนะครับเช่นการปรับเปลี่ยนอาชีพอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ขั้นตอนตอนนี้มาถึงขั้นตอนที่6นะครับ ขั้นตอนในการบังคับใช้กฎหมาย ตามความจำเป็นนะครับซึ่ง มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการนะครับเนื่องจากว่าเรามีกฎหมาย ที่ หลายภาคส่วนอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะกฎหมายประมงนะครับตามมาตรา 67 วงเล็บ 1นะครับซึ่งกำหนดให้เครื่องมือประมงโพงพางเป็นเครื่องมือที่ผิดกฎหมายนะครับ ในขั้นตอนที่7นะเป็นการ ควบคุมนะครับพื้นที่ที่ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วนะครับให้ยังอยู่เหมือนเดิมพื้นที่ที่กำหนดไว้นะครับก็เฉพาะพื้นที่300 เมตรนะครับ ความยาว 5.4 กิโลเมตร 5.2 กิโลเมตรนะครับ จำนวนโพงพางทั้งหมด 13 แถว 159 ช่องนะครับ
ครับเบื้องต้นกลุ่มที่มาชุมนุมณวันนี้ฮะที่ปิดปากร่องน้ำเนี่ยทางจังหวัดผู้ว่าสั่งการไง
ครับก็คงเป็นนโยบายของทางการในภาพรวมก็คงยึดเป้าหมายเป็นหลักนะครับก็คือว่าเราก็ยังยึดเป้าหมายคือขอคืนร่องน้ำนะครับ159 ช่องเหมือนที่คุยไว้นะครับแต่ว่าก็ลดการปะทะนะครับ
ครับ
เนื่องจากผู้ประกอบการโพงพางก็เป็นพี่น้องชาวประมงนะครับแล้วก็แต่อยากให้ พี่น้องชาวประมงที่ทำเครื่องมือประมงผิดกฎหมายเนี่ยได้เข้าใจเจตนาของหน่วยงานราชการนะครับในการพัฒนาจังหวัดนะครับในการ ดำเนินการในเรื่องของทรัพยากรในเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรต่างๆซึ่งเป็นเศรษฐกิจของจังหวัดสงขลาครับ
ครับเบื้องต้นเราจะมีการเจรจาตามข้อเรียกร้องกับกลุ่มที่ปิดปากร่องน้ำตรงนี้ไหมครับ
นะครับในส่วนของการเจรจานะครับก็คงอาจจะมีเจรจาแต่ว่ายังยึดเป้าหมายเหมือนเดิมนะครับเป้าหมายเหมือนเดิมแล้วก็ท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับก็ได้เน้นในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับเช่น การปิดร่องน้ำสาธารณะนะครับก็จะต้องจำเป็นบังคับใช้กฎหมายนะครับให้กฎหมายมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความเสมอภาคทั่วกันนะครับแล้วก็การต่อสู้ขัดขวางก็เช่นกันนะครับก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงต้องบังคับใช้กฎหมายนะครับที่ตัวเองถืออยู่ครับ
แสดงว่าจะมีการแจ้งความกับกลุ่มชาวประมงที่ปิดร่องน้ำวันนี้ใช่ไหม
ครับตามข้อสั่งการท่านผู้ว่าตามนั้นครับ
ข้อสงสัยของชาวประมงรวมถึงหลาย ๆ ภาคส่วนที่มักจะถามตลอดว่า ทำไมเราถึงต้องมีการเลือกบังคับใช้กฎหมายเฉพาะ 13 แถว 159 ช่องตรงนี้คะ ถ้าหากว่าจะทำกันทั้งหมดเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยค่ะน่าจะทำทั้งหมดทั้งจังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะมันข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงคะ
ครับขอเรียนให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับก็เราดำเนินการทั้งหมดแต่ว่าจะมีแผนในการดำเนินการ พื้นที่ตรงนี้เราให้ความสำคัญสูงเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่สาธารณะที่เป็นร่องน้ำในการเดินเรือนะครับ ในพื้นที่อื่นนะครับก็ถือว่าเป็นแผนระยะยาวซึ่งแผนนี้ได้กำหนดอยู่ในแผนนโยบายประมงแห่งชาติแล้วนะครับว่าซึ่งมันมีการทั้งปรับเปลี่ยนอาชีพในการขุดร่องน้ำหรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวต่างๆนะครับเพื่อให้ชาวประมงในภาพรวมเนี่ยสามารถประกอบอาชีพได้อย่างอื่นได้อย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ
ขั้น
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เคยได้รับการชดเชยเยียวยาไปแล้วไหมครับ เป็นกลุ่มเดิมไหมครับ
ตามข้อมูลนะครับก็เนื่องจากว่าได้ มีการ <coughs> ภาครัฐนะครับก็ได้มีการ ดูแลพี่น้องชาวประมงนะครับที่ทำเครื่องมือโพงพางมาตั้งแต่อดีต เช่นการ มอบที่ดินนะครับมอบที่ดินให้กับพี่น้องนะครับการส่งเสริมอาชีพเช่นการ เลี้ยงสัตว์น้ำนะครับเช่นเลี้ยงปลากระพงนะครับแล้วก็มีสนับสนุน <coughs> ในเรื่องของปัจจัยอื่นๆนะครับ รัฐพยายามที่จะช่วยเหลือนะครับก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับแต่ว่าเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายเนื่องจากว่าพื้นที่สาธารณะเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใช้ประโยชน์ ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ประโยชน์ทั่วกันนะครับเสมอภาคกันเพราะฉะนั้นการใช้ประโยชน์ในพื้นที่สาธารณะนะครับเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ ไม่ยุติธรรมกับบุคคลอื่นนะครับที่ต้องใช้ประโยชน์ด้วยกันเช่นกันครับ จะปรับเปลี่ยนอาชีพเนี่ยนะครับเราก็ยินดีที่จะหาทำอาชีพแต่ว่าเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายเช่นปรับเปลี่ยนอาชีพเป็นเครื่องมือประมงที่ถูกกฎหมายที่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้อย่างเงี้ยเราก็ยินดีที่สนับสนุนหาโครงการมาให้นะครับ
ค่ะ
นะ
เดี๋ยวฉันให้สัมภาษณ์ได้ไหม
หรือจะเป็นอาชีพเกษตรอื่นที่เขามีความสนใจเนี่ยทางกระทรวงเกษตรจะยินดีที่
ที่
แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะที่เรามีการ
จะ
มันเป็นมันให้มาแล้วใช่
พูดคุยกันอย่างนี้ก็คือมาโดยตลอดเรื่องของการปรับเปลี่ยนอาชีพแต่เขาไม่ปรับ
ใช่ใช่ ใช่
แค่นั้นเอง
ครับ
แต่ทีนี้เสียดายผู้ว่าไม่มาจะถามเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายจริงๆจังๆ
อืม
เพราะแน่นอนว่าทางรัฐมนตรีมหาดไทยมท3เองไปบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ ที่เขากระโดงประสบความสำเร็จได้รับความชื่นชมอยู่แล้วไม่แน่ใจว่าอย่างตรงนี้การบังคับใช้กฎหมายของเราเราจะทำได้มากน้อยขนาดไหนประมงตอบได้ไหมพอ
<chuckles> ขอเลี่ยงดีกว่าครับ <chuckles>
<laughs> ตอบไม่ได้ เห็นไหม
คำถามนี้มันต้องถามฝ่ายตรงข้ามนะครับ
ใช่เห็นไหมของเราตอบให้เขาตอบหมดทุกอย่าง